สวัสดีจ้า ทุกๆคนค่ะ จ้ะ วันนี้ยายเจี๊ยบ มาทำครัวงานขาวดำนะคะ จ้ะก่อนอื่นก็ขอเสียใจกับ ผู้ วายชนด้วยนะคะ แล้วก็กับข้าวที่ ครัวมาดามเจี๊ยบก็จะมีน้ำพริกผักนะคะ ก็จะมีต้มยำไก่แล้วก็ ผัดเผ็ดแล้วก็แกงส้มนะคะ แล้วก็ผัดหมี่มีแกงนะคะ แล้วก็เราทำกับข้าวถวายเพลนะคะ ค่ะ จ้ะขอบคุณเจ้าภาพนะคะ ที่ไว้วางใจครัวมาดามเจี๊ยบนะคะ จ้ะ ทานได้เลยค่ะ ทานได้เลยตักแล้วค่ะ จ้ะ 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 จ้ะอันนี้กับข้าวเตรียมที่ถวายพระนะคะ จ้ะ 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 ทานเลยได้นะคะ อยู่บ้านโคกวัดนะคะ บ้านทรัพย์สมบูรณ์นะคะอันนี้จ้ะก็ขอขอบคุณเจ้าภาพนะคะ ที่ไว้วางใจครัวมาดามเจี๊ยบนะคะ จ้ะ ค่ะ